ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังพี่ดาวเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับอยู่กับหนุ่มหล่อครับผม ดูครับซีดอคุณเงินครับผมทำท่ายากครับผม ดูครับ ที่ก็ควร กำลังเก็บขยะครับผม น้ำจะท่วมสีดอคุณเงินแล้วนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวไป ดูสถานการณ์น้ำครับผม ตอนนี้น้ำ เริ่ม ไหลมาแล้วนะครับผม น้ำเริ่มขึ้นเยอะแล้วครับ ก่อนสีดอคุณเงินผูกอยู่หลักนู่นนะครับผมตอนนี้ น้ำท่วมหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหญ้านะครับผมอีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับผม
เป็นจังไดเฮา ขันน้ำท่วมซุ่มทาไส้เฮาสิไปอยู่ไสคนโจก
ครับ บลูคือกันครับผมจักจะไปอยู่ไสถ้าน้ำท่วมนี่ ต้องถามความดีและความรักครับคนรักครับเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปอยู่ไสครับถ้าน้ำท่วมมานี่ครับต้องมีแผนป้องกันไว้ก่อนครับผม ว่าไดครับผม ถ้าน้ำท่วมอยู่นี่สิไปอยู่ไสครับคนรัก
เดี๋ยวครับเดี๋ยว สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้น้ำก็มาแห้งแห้งพี่น้อง จักดอกครับ ขันท่วมก็จักสิไปอยู่ไสดอกพี่น้องเพราะว่าพื้นที่ ของสุ่มทาไส้ก็มีซ้ำนี่ครับ ขันมดจากนี้ก็ตามเบื้องแล้วก็ หายากแล้วเนาะโคโจเนาะ
ครับ ก็ยังบ่ทันฮู้เลยครับผม ว่าจะไปภูมิใดครับ
ว่าสิไปจังไหนเนาะ
อยู่สนามบินเพิ่นก็บ่ให้ไปแล้วเนาะครับผม
ครับ ก็ต้องเอาขึ้นไปที่สูงแหละครับ
ครับ
หมองที่ว่ารองรับได้ แต่ว่าบ้านคนรักกัน บ่สามารถรองรับสร้างได้ฮอดยี่สิบสามสิบเลยครับ ได้อยู่สองสามสี่ห้าตัวครับ ทางปุ่นสูงน้ำบ่ท่วมเนาะครับอยู่บ้านผมนะ
ครับทางพุ่นเป็นโคกเนาะครับผม
แม่น แต่ว่าอยู่บ้านทลานนี่ก็มีโน่นอยู่ครับมีโน่นอยู่หลายโน่นอยู่เพิ่นสิเอิ้นโน่นหนึ่งโน่นอมอแม่นบ่
แม่นครับโนนมอครับ
ครับอีกโน่นหนึ่งก็โน่นม่วงเนาะที่ว่าเคยไปผูกชัยมงคล
ครับ แม่นครับ
ก็สิสามารถพอได้อยู่อยู่หรอวะเฮ้ยจะได้
ก็
แต่ว่าเฮาก็อยากอยู่นี่แหล้วเนาะเฮาอยู่มาโดนแล้วเนาะ
แม่นครับอยู่นี่ก็สะดวกสบายหนึงก็น้ำครับผม
ครับ
อยู่พุ่นก็ ลำบากน้ำเนี่ยเนาะครับผมมันไกลน้ำครับผม
แม่น ก็ภาวนาอย่าให้ท่วมครับให้อยู่ซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ครับ
อยู่ซ้ำนี่ก็พออยู่ได้อยู่ได้ผมว่า
ครับก็อยู่ส่ำนี้ก็พอดีเลยครับผม
สังเกตเบื้องได้ครับหุ่นลักที่ไอ้เคยผูกคุณเงินไหม ที่ว่าไอ้เป็นกกนมงัวไหมครับ
ครับอยู่พุ่นแล้วครับผม
เดี๋ยวนี้น้ำขาวผาบเลยครับ <laughs> ผมเลยย้ายขึ้นที่สูงครับ
ตอนนี้กลายเป็นทะเลแล้วครับผม
บ่ได้แล้วครับบ่ได้แล้ว
หญ้าก็น้ำก็เริ่มเข้ามาใกล้แล้วครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับเด้อเพราะว่าหมู่เฮาก็ เฝ้าเบิ่งสถานการณ์ตลอด น้ำในแม่น้ำมูลบ่เคยมาแห้งพรึบคือกันกับน้ำป่าครับ เพิ่นสิขึ้นระดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่สิให้ไหลมาบึ้มเลยคือกันกับน้ำป่านี่บ่มีดอกครับผม
ครับ
เพราะว่าเฮาอยู่นี่มา โอ้ก็จนแต่น้อยจนใหญ่ครับผมก็ขึ้นจังซี่แหละครับแต่ว่า
ครับ ก็สิ
บ่บ่ได้อย่างนี้
ขึ้นไปเรื่อยๆครับผมบ่ได้มาครั้งเดียวเลยครับผม
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะก็คือว่าแหล้วเนาะ
แม่นครับผม
ทางเอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วง
ทางเอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วง
หมู่เฮาก็เฝ้าเบิ่งสถานการณ์ตลอดครับยามค่ำยามคืนก็มาเบิ่งมื้อละ สองสาม รอบครับผม
ตอนนี้ก็มาเมืองเป็นพิเศษแน่กว่าเก่าเนาะครับผม
ครับ
ก็มาเมืองดูครับตอนกลางคืนก็ออกมาเมืองน้ำครับพี่น้อง
ครับ เก็บหลักก่อนครับมื้อนี้
นี่ครับผม
ฝนกำลังซ่าครับผม
มื้อนี้ก็เป็นคือจัง เป็นซ่าๆแน่กว่าเก่าแล้วเนาะครับผมนี่ฝนนี่
ครับ โอ้ผมมีแนวสิบอก เอฟ ซี ช่องพังพี่ดาวอยู่ครับผม
อันใดครับผม
ไอ้พอดีครับ ไอ้ บ้านทลาดเฮานี่เพิ่นสิมีงานครับผมผมก็รักก็ถือบอกบุญนำพี่น้อง อ่าช่องพังพี่ดาวละ
ครับ
<laughs> ครับ
สิบ
พอดีเพิ่นสิมีบุญกฐินครับในวันที่สิบเจ็ดครับผม สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ครับกับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับเด้อผู้ใดที่อยากร่วมอ่าทำบุญนะครับ กับไอ้บ้านทลาดครับ เพื่อสิ อ่าสมทบสร้างโบสถ์ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดโบสถ์แล้วพี่น้อง
ครับ
ครับ ก็ติดต่อได้ที่โค้ชโจ้ครับผม
ครับผม
ครับโค้ชโจ้ติดต่อได้เลยครับโอ้ยคุณเงินก็จักแนวได้ดอก
หยอกพอครับผมคุณเงิน
ครับ พอสิเว้างานกับเพิ่นก็โอ้ลูกครับกับฝากน้ำแน่เด้อครับเด้อ
ครับ
อ่าบุญกฐินนี่แหละครับผม
ฝาก บอกบุญน้ำเนาะบอกพี่น้องน้ำเนาะ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่น
ครับ
ผู้ใดเพิ่นอยากร่วม
ควรรักก็ถือเป็นสะพานบุญบอกต่อกับพี่น้อง เอฟ ซี แหละครับผม
ครับ
ครับ หมู่เฮากับสีซอยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยคือกันครับควรสร้าง
ครับเดี๋ยวไปเมือง
เงินนี่อยากกวนครับผม ไปเก็บรักก่อนครับ
ครับเดี๋ยวที่พาไปเมืองสถานการณ์น้ำต่อครับพี่น้องว่า ตอนนี้เป็นจังไดครับผม ตอนนี้ก็รอเฝ้าติดตามครับผม ก็ กลับมาขึ้นมาเป็นตาย่านอยู่ครับผมน้ำ เหมือนที่คนรักบอกแล้วครับผมเพราะว่า น้ำมูลเพิ่นนี่สิ บ่ได้มาปึ๊บครั้งเดียวเลยครับสิขึ้นเรื่อยๆครับผมขึ้นเทื่อละน้อยครับผม สิบ่มาไวคือน้ำปลาไหมครับผมเพราะว่าอยู่นี่บ่มีเขาครับผม ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่เป็นห่วงครับผมสร้างซุ้มท่าทรายเนาะครับผม นี่ครับผม เป็นอ่าวบริเวณกว้างเลยครับผม จากที่เคยเป็นพื้นดินนะครับผม ปูนบุตรครับผม นี่ก็เป็นป่ายูคาเนาะครับผม ป่ายูคาตอนนี้ท่วมหมดแล้วครับผม น้ำดันขึ้นไป อีกฝั่งหนึ่งแล้วครับผมซึ่งเป็นฝั่งฝั่งของบ้านคนรักครับฝั่งปุ่น ฝั่งบ้านคอครับผม นี่ครับผม ก็รอเมืองเรื่อยๆครับพี่น้องรอเมืองสถานการณ์น้ำอยู่ครับตอนนี้ กับภาวนาเนาะครับผมอย่าให้ท่วมครับผม นี่ครับ น้ำเริ่มไหลเข้ามานี่แล้วครับพี่น้อง ไหลเข้ามาช่องนี้แล้วครับผม หมู่บ้าน เมื่อก่อนนี่ครับบ่ทันมีน้ำครับผมตอนนี้น้ำไหลเข้ามาเต็มหมดแล้วครับ ตอนนี้ลมกาดสีแห้งจะน้อยเด้อครับผม ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เสียงลมแห้งครับผม เพราะว่าเป็นมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะครับผมก็เป็นลมเนี่ยครับผม นี่ครับผม น้ำไหลเข้ามาอ่าวบริเวณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปเมืองปลาหญ้าครับผมอีกฝั่งหนึ่งครับผม ครับนี่กับปลาหญ้าครับผมนี่ เป็นปลาหญ้าที่ปลูกอีกฝั่งหนึ่งครับผม คนละฝั่งกับของพังพี่ดาวครับ ตอนนี้กะ ปลาหญ้าอันนี้ก็สิอยู่ใกล้น้ำเนี่ยครับผม ใกล้น้ำครับผม ย่านท่วมอยู่ครับผมปลาหญ้านี่ครับ ตอนนี้น้ำไหลเข้ามาแล้วครับผมไหลเข้ามาน้ำคลองแล้วครับพี่น้อง นี่ครับนี่ก็เป็นคลองน้ำครับผมนี่ ผมมาเมืองเมื่อก่อนนี่กับท่านมีน้ำครับผมนี่ตอนนี้น้ำเข้ามาเต็มหมดแล้วครับผม รู้สึกว่าจะน้ำจะมาไวอยู่ครับผม นี่ครับเต็มหมดละ เหลืออยู่โน่นนี่แหละครับผมนี่ ปลานี่ก็ หลายอยู่ครับผม ครับ ไหลเสาะเข้ามาเรื่อยครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่เขามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนียด้วยครับผม กดซับตะไคร้ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนน้ำเนียด้วยครับผม ฝาก ขอบคุณหลายๆครับ ที่เขามารับชมครับผม ฝากเขามาเป็นกำลังใจช่องพังพี่ดาวน้ำเนียด้วยครับผม ขอบคุณครับ